สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำตัวพวงมาลัยเกลียวจากริบบิ้นค่ะ ก็จะเป็นลักษณะตัวพวงในรูปแบบนี้ มือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลย วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้น กรรไกร เทปใส กาวสองหน้าแบบบาง แป้นรอง เข็มร้อยมาลัยแบบยาว ด้ายหรือว่าเชือกร้อยมาลัยค่ะตามที่เห็นในคลิปปาเลือกใช้เป็นของด้ายวีนัสเบอร์ 16 ค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนก็ตามสะดวก ในส่วนของริบบิ้นนะคะปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิล จะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหน สีสันต่างๆผสมกันแล้วแต่ความชอบ แต่ที่เห็นในคลิปปาจะใช้สีขาวและสีแดงผสมกัน เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะลวดลายแบบนี้ค่ะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 125 นิ้ว จำนวน 4 ละ 2 เส้น จากนั้นด้านปลายนะคะ เราก็ตัดให้เป็นลักษณะมุมตรงค่ะ และต่อไปนะคะ เรามาเริ่มต้นการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆตัดกาวสองหน้าแบบบางมาค่ะ ตัดเพียงแค่ระยะครึ่งเซนพอค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำไปติดตรงส่วนของมุมด้านบน ตรงด้านปลายตรงส่วนนี้จะเริ่มติดจากสีไหนก่อนก็ได้ เป็นเส้นทางด้านซ้ายค่ะ ติดเข้าไปในรูปแบบนี้เลย ติดให้ขอบชิดขอบ เสร็จแล้วลอกกระดาษกาวที่ติดกับกาวออกตรงส่วนนี้ค่ะ ลอกกระดาษออกนะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่2ทางด้านขวาตรงนี้ ให้เพื่อนๆวางให้เป็นลักษณะมุมขวางแล้วประกบมุมเข้าไปให้มุมขนานมุม ให้ได้ระยะเท่ากันค่ะ และกดบีบให้แน่นแบบนี้เลย และปาขอเพิ่มเติมนะคะ ที่เพื่อนๆมองเห็นตรงส่วนของริบบิ้นของปาที่ว่าทำไมเป็นเส้นสั้นแบบนี้ก็คือปาจะตัดมาทำเพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ชมกันเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ริบบิ้นตามความยาวตามจริง การทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากๆค่ะ เรามาทำต่อกันเลยนะคะ เมื่อได้มุมในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปค่ะเราจะเริ่มต้นจากเส้นที่อยู่ด้านล่างฝั่งซ้าย ให้เพื่อนๆพับเฉียงไปทางด้านขวา ไม่ต้องกดบีบนะคะ เป็นการโค้งพับเพียงแค่การประคองแบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปเราก็จับเส้นล่าง โค้ง พับเฉียงขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิม ประคองเพียงแค่เบามือก่อนค่ะ ต่อไปเส้นด้านล่างค่ะ ปล่อยเส้นบน ทำเส้นด้านล่าง โค้งเมื่อทำถึงครั้งที่3แล้วสังเกตมุมก็จะเริ่มประกบกันแบบนี้นะคะ ปล่อยเส้นบนทำเส้นล่าง โค้งพับเฉียงขวา เห็นไหมคะ มุมก็จะเริ่มประกบกันไปเรื่อยๆ เพื่อนๆก็วางขนานกันแบบนี้ละค่ะ วนขวาไป จับกึ่งกลางเพียงแค่ประคอง ปล่อยเส้นบนจับเส้นล่าง โค้ง จับมุมให้ขนานกัน มุมบนตรงส่วนนี้และเส้นที่เราได้พับไปแบบนี้ค่ะ ให้ขนานกัน และหมุนขวา ต่อไปปล่อยเส้นบนจับเส้นล่าง โค้ง แบบนี้กดกลางไว้ มุมด้านบนและเส้นที่เราพาดไปพับไปแบบนี้ขนานกันเหมือนเดิม ทำแบบนี้ให้ได้2ชั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ปล่อยเส้นบนทำเส้นล่าง โค้งและพับให้มุมขนานกันหมุนขวา เมื่อถึงชั้นที่2แล้วก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆนำเข็มร้อยมาลัย แล้วก็แป้นรองค่ะ มาร้อยเข้ากัน ในส่วนของแป้นรองจะใช้เป็นกระดาษลังตามแบบในคลิปก็ได้ หรือจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ร้อยลงมาในรูปแบบนี้เลย แล้วจากนั้นตรงส่วนของมาลัยที่เราได้พับไว้ เพื่อนๆพลิกกลับด้าน แล้วก็ร้อยเข็มเข้าไปตรงรูกึ่งกลางเล็กๆค่ะ ระวังมือนะคะ เนี่ยค่ะ ร้อยลงไปจากนั้นก็ร้อยลงมาที่แป้นได้เลย แบบนี้ประคองไว้อย่าให้หลุดค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จับเส้นด้านล่างขึ้นมาทำโค้งไปทางขวา ให้มุมขนานกันเหมือนเดิม และหมุนขวา จับเส้นล่าง โค้ง จับมุมให้ชิด ให้มุมขนานกันเหมือนเดิม ทำในรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่า จะได้ในส่วนของริบบิ้นชุดแรกที่เราทำตรงนี้ ให้เหลือความยาวของแนวเส้นอยู่ที่ 3 นิ้วค่ะ พับเก็บมุมและหมุนวนไปแบบนี้เป็นการประคอง พยายามจัดมุมแต่ละชั้นตรงส่วนนี้นะคะ ให้ได้เท่ากันวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าปลายเส้นริบบิ้นทั้ง2เส้นจะเหลือความยาวอยู่ที่ 3 นิ้วหรือ 4 นิ้ว หรือตามระยะที่เราต้องการแบบนี้ค่ะ จับเส้นล่าง โค้ง มุมบนให้ขนานกัน แบบนี้ หมุนขวา ทิ้งเส้นบนทำเส้นล่างเหมือนเดิมไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ทำในรูปแบบเดิมวนไปเลย แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ทำแบบนี้ไปจนกว่าจะได้ระยะตามที่ปาแจ้งไป แล้วก็พยายามให้มุมนะคะ เราไม่กดไม่บีบเขาให้แบนนะคะ เป็นเพียงการจับประคองมุมเก็บมุมวนไปแบบนี้ละค่ะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆกดบีบตรงส่วนนี้จะทำให้ระยะมุมดูไม่สวยค่ะ แล้วต่อไปนะคะ หลังจากที่ เพื่อนๆทำครบ ในส่วนของริบบิ้นชุดแรกเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูวิธีการต่อริบบิ้นค่ะ ที่เห็นตรงส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการทำได้ ครบชุดที่1ก็คือ2เส้นแรกแล้วนะคะ ตรงส่วนนี้คือปาทำเตรียมไว้แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ จากนั้นวิธีการต่อแนวเส้นให้เพื่อนๆนำริบบิ้นชุดที่2ใช่ไหมคะมาเลย แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือการตัดความยาวแบบสาธิตเท่านั้น ของเพื่อนๆจะใช้ในส่วนของความยาวตามจริงเพื่อนๆก็ดูไปในส่วนของขั้นตอนนี้เลย วิธีการต่อริบบิ้น เพื่อนๆก็ต่อให้ตรงสีกันค่ะ จากนั้นนะคะตัดเทปใสมาให้ได้ระยะ1เซนติเมตร1เส้นก่อนนะคะ แบบนี้แล้วติดเข้าไปตรงส่วนของเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ จะทำเส้นไหนก่อนแล้วแต่ความถนัด ติดเข้าไปเพียงครึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็นำริบบิ้นสีเดียวกันมาต่อ โดยการวางแนวเส้นประกบมุมให้ชิดกันนะคะ แบบนี้เลย วางให้ชิดไม่วางเกยวางซ้อนนะคะ วางต่อแนวเส้นนะคะ แบบนี้แล้วก็กดบีบให้แน่นเลย อีกหนึ่งเส้นก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อต่อแนวเส้นเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะพับในรูปแบบเดิม เดี๋ยวปาขออนุญาตสักครู่นะคะ พอดีปาติดเทปใสกันในส่วนของมุมเขาหลุดนะคะ ขอลอกตรงส่วนของมุมนี้ออกแป๊บนึงค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ตัดความยาวแนวเส้นริบบิ้นให้ครบแต่ละเส้นไปเลยก็คือความยาวอยู่ที่250นิ้วใช่ไหมคะ ตามที่จริงมันตัดได้แหละ แต่ว่าเวลาเราทำอะแนวเส้นริบบิ้นเขาค่อนข้างที่จะพันกันไปก็เลยตัดแนวเส้นให้เหลือเพียงครึ่งแล้วค่อยมานำวิธีแบบมาต่อกันในรูปแบบนี้จะทำได้ง่ายมากกว่า และเมื่อเสร็จแล้วหลังจากที่เราต่อในรูปแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็พับแบบเดิมค่ะ เริ่มจากเส้นที่อยู่ด้านล่าง พับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวาให้มุมขนานกันเหมือนเดิมทำแบบเดียวกันค่ะ เพิ่มเติมก็คือการต่อแนวเส้นเข้าไปแค่นั้นเอง จากนั้นก็พยายามกดมุมในแต่ละชั้นให้ได้เท่ากันวนไป จนกว่าแนวเส้นริบบิ้นชุดที่2จะเหลือความยาวอยู่ที่1นิ้วค่ะ เนี่ยค่ะ ทำในรูปแบบเดิมไปเลย พยายามจับตรงส่วนของมุมให้ได้เท่ากันวนไปนะคะ เพื่อนๆอย่ากดหรือว่าบีบตามมุมนะคะ จับเพียงแค่ประคองค่ะ จะตั้งเข็มแบบของปาแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ความถนัดนะคะ อย่างข้อควรระวังนะคะ เมื่อเพื่อนๆต้องการไปทำธุระหรือว่าทำแนวเส้นตรงส่วนนี้ยังไม่ครบความยาวของเขาเพื่อนๆก็นำแป้นอีกหนึ่งแป้นนะคะ มาร้อยเข้าไป เพื่อ หยุดหรือว่าพักในส่วนของมุมที่เราต้องการหยุดก่อนยังไม่ทำต่อนะคะ เอาง่ายๆเลย นะคะเราก็ร้อยลงไปเลยนะคะ ถ้าไม่ทำไว้ในส่วนของแนวเส้นของเราเขาจะหลุดหรือว่าดีดออกทั้งหมดเลยค่ะ นะคะ เมื่อเพื่อนๆพักมือก็นำแป้นมาปิดหัวท้ายแบบนี้ก่อน เมื่อสะดวกหรือว่าว่างที่จะมาทำต่อแล้ว เราก็นำแป้นตรงส่วนของแป้นด้านบนตรงนี้ออกมาทำต่อได้เลยค่ะ และเพื่อนๆก็ทำแบบนี้ไปจนกว่าจะเหลือความยาวของแนวเส้นชุดที่2นะคะ เพียงแค่1นิ้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในส่วนของขั้นตอนต่อไปกันเลย ค่ะ หลังจากความยาวของแนวเส้นริบบิ้นชุดที่2นะคะ ที่เพื่อนๆได้เหลือไว้อยู่ที่1นิ้วแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการปิดตรงส่วนของมุมด้านบนค่ะ โดยวิธีการนำเทปใสนะคะ มาติดตรงส่วนของมุมกึ่งกลางตรงนี้ ตัดให้ได้ระยะความยาว1เซนติเมตรก็พอค่ะ เพื่อนๆก็ประคองตรงส่วนของมุมให้ชิดกันมากที่สุดให้ได้ระยะ ตามความสวยงามนะคะ จากนั้นก็ติดตรงส่วนของมุมที่เป็นเส้นบนสุดค่ะ ติดแบบนี้เลย กดบีบให้แน่น จากนั้นนะคะ อีกหนึ่งฝั่งตรงส่วนของเส้นด้านล่างด้วยค่ะ ตัดเทปใสเพียงเป็นชิ้นเล็กๆก็พอค่ะ นะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ จากนั้นตรงส่วนของปลายเส้นทั้งสองฝั่ง เราก็ตัดให้ชิดตรงส่วนของมุมของเขา แบบนี้ค่ะ นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย และจากนั้นนะคะ ตรงส่วนของมุมด้านบนเพื่อนๆจะนำตรงส่วนของแป้นรองนะคะ มาปิดทับก่อนกันตรงส่วนของแนวเส้นหลุดค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆจะปิดหรือไม่ตรงส่วนนี้แล้วแต่ความถนัดนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วมุมด้านล่างเพื่อนๆก็นำในส่วนของเชือกหรือว่าด้ายนะคะ มาร้อยเข้ากับก้นเข็มค่ะ ซึ่งความยาวนะคะ ถ้าตามในคลิปปาจะตัดอยู่ที่ 40 เซนติเมตร ก็คือเป็นการตัดเผื่อแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจะตัดความยาวแบบไหนระยะต่างๆ ปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม เมื่อร้อยเข็มร้อยด้ายเข้าไปที่เข็มแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะนำในส่วนของตัวพวง ค่อยๆขยับลงมาที่ด้ายหรือว่าเชือกค่ะ โดยการให้แป้นรองเปิดทางลงมาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆลูดลงมาเพียงแค่เบามือ ถ้าเพื่อนๆกดแรงจะทำให้ในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นที่เราได้พับตรงส่วนนี้ลำดับชั้นของเขานะคะ จะดูแบนดูไม่สวย ต้องค่อยๆประคอง แล้วก็กดระยะลงมาทีละนิดละหน่อยค่ะ ค่อยๆขยับลงมาเรื่อยๆนะคะ เมื่อได้ระยะตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็นำด้ายออกจากเข็มได้เลย แล้วจากนั้นค่ะก็หันปมทั้งสองฝั่งนะคะ เข้าหากัน เอาแป้นรองออกทั้งหมดค่ะ ค่อยๆจัดมุมให้ได้เท่ากันวนไปนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆทำวนไปค่ะ เมื่อได้ระยะตามที่เราต้องการแล้วต่อไปนะคะ เราก็มัดปมโดยวิธีการ ผูกในส่วนของมุมฝั่งขวาและซ้ายเข้าหากันค่ะ แต่ไม่ต้องดึงแน่นจนเกินไป ดึงแค่พอให้ได้ระดับความกว้างของวงตามที่เราต้องการ แต่ก็ไม่ให้หย่อนนะคะ ถ้าหย่อนเวลาเราประกอบตัวพวงเข้าไปแล้ว ลักษณะตัวพวงของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ดูไม่สวย เอาให้ได้พอดีค่ะ เมื่อได้ระยะตามที่เราต้องการแล้วเราก็มัดปมได้เลย มัดย้ำอีกครั้งนะคะ จากนั้นวิธีการทำให้เกลียวดูสวย เพื่อนๆก็จับตรงส่วนของมุมฝั่งขวาและซ้ายที่เป็นมุมต่อตรงนี้ค่ะ มุมขวาบิดไปด้านหน้า มุมซ้ายบิดเข้าหาตัว แล้วก็ให้สีของเขาตรงสี บิดมุมไปจนกว่าจะได้ระยะมุมตามที่เราต้องการค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อได้ระยะมุมตามที่ต้องการแล้วก็จะเห็นรอยต่อในส่วนของสีของเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนสวยมากๆ ค่ะเพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการทำตัวพวงมาลัยเกลียวจากริบบิ้นค่ะ ในส่วนของการทำอุบะนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในส่วนของคลิปต่อไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ